ดีใจมากเลยที่แบบว่างานเกี่ยวกับความสวยความงามแบบนี้ที่ประสบความสำเร็จแล้วแบบเชิญผมมาให้มาเป็นแบบเป็นเกียรติในการเรียกว่ามอบรางวัลหรือว่าแบบว่ามอบแสดงความยินดีแบบนี้รู้สึกดีมากครับขอบคุณมาก
เดือนมันเป็นเหมือนเป็นช่วงโควิดที่ทางเราได้ทำยอดถึงเป้าหมายก็เลยจัดงานนี้เป็นงาน Pink Exclusive นะคะเพื่อ เหมือนเพื่อให้ทุกคนเขารู้สึกว่างานเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เขาทำตลอดมาที่เขาเหนื่อยแล้วเขาเหมือนเป็นแบบ เขาเรียกว่าไงอ่ะ เป็นให้เขาแล้วเขารู้สึกว่าเขาได้สิ่งนี้กลับมาแล้วกับสิ่งที่เขาต้องทำมาใน4 เดือนที่ผ่านมา
อืม
ก็ดีใจค่ะดีใจมาก แล้วยิ่งพี่เกตมาด้วยตื่นเต้นเป็นสครับค่ะเป็นสครับขัดผิวคู่กับตัวน้ำนมค่ะปกติของเรานะคะจะมีการขายได้แบบเรื่อยๆตลอดอยู่แล้วขายดีตลอดอยู่แล้วแต่แค่ว่าเหมือนงานนี้มันเป็น4 เดือนแล้วมันทำยอดได้ภายใน2 ล้านชิ้นนะคะเวลาต่อไปนะคะจริงๆของเราวางโปรเจกต์ไปแล้วว่าของเราเนี่ยถ้ามีตัวแทนใหม่ๆเข้ามาหรือมีอะไรเข้ามาเราจะมีระบบหรือมีทีมการสอนการขายมีการ train การขายตลอดอยู่แล้วค่ะช่วงก่อนปลายปีตั้งเป้าไว้เต็มที่ก็ประมาณ1 ล้านหรือ2 ล้านแต่อันนี้เหมือนมันทำลายสถิติมากแค่4 เดือนเท่านั้นนะคะ
ถามด้วยว่าจะเชิญผมอีกไหมครับ
ยินดีไหมคะถ้าเขา
ยินดียินดีฮะยินดีก็แสดงความยินดีครับจริงๆก็เมื่อกี้บอกแล้วก็อยากให้ยอดแบบเยอะๆเลยเพราะผมว่าการทำธุรกิจกว่าจะปั้นแบรนด์แบรนด์หนึ่งขึ้นมาแบบขายได้ขนาดนี้มันยากมาก ตอนนี้ก็ขอให้ต่อยอดต่อไป
แบรนด์งามพริ้งนะคะ ตอนนี้ทางเรานะคะ บอกไว้เลยว่าเราจัดระบบการตัวแทน หรือจัดระบบการ train ตัวแทนดูแลตัวแทนทุกอย่างตอนนี้เราเป็นระบบขึ้นเต็มตัวแล้วนะคะ ก็สำหรับใครที่สนใจนะคะ อยากมีรายได้นะคะ อยู่บ้านเฉยๆก็สามารถสร้างรายได้ให้กับตัวเองได้นะคะ สร้างรายได้ให้กับครอบครัวก็สนใจสมัครเข้ามาในแบรนด์งามพริ้งได้เลยค่ะ
อืม
Yeah.